สวัสดีครับคอบอลเอ็กซ์ครับ ขีดเขียนหลังเกมครับวันนี้มาแล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องดราม่าล้วนๆนะฮะเกมศึกซุปเปอร์ซันเดย์เมื่อคืนลิเวอร์พูลเสมอกับสเปอร์ไปสุดมันนะฮะโอ้โหดูเดือดเลือดพล่านวันนี้จะไม่คุยถึงรูปเกมจะคุยเรื่องดราม่าใบแดงล้วนๆเลยนะฮะแล้วก็หยิบยกคำพูดของมาร์ค แคทเทเบิร์ก นี่เป็นอดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกที่เคยตัดสินเกมชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกมาแล้วด้วยนะฮะชี้เลยจังหวะของแฮร์รี่เคนเปิดปุ่มถ้าไม่ใช่ใบแดงผมไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรแล้ว เอาสิ <laughs> อ่ะโอเคกลับมาคุยกันนะครับจริงๆเมื่อวันก่อนผมไปฉีดวัคซีน booster dose มา แล้วโอ้โหมีอาการเลยเข็ม3นี่ออกอาการนะฮะก็เลยไม่ได้เจอกันนะครับผลการแข่งขัน 2-2 นะฮะเท่าที่ผมได้ดูย้อนหลังด้วยวันนี้ด้วยอะไรด้วยก็โอเคละรับได้คือสภาพเรารู้อยู่แล้วนะโอเค นะครับ ก็ก่อนแข่งเราก็ทราบดี ฟานไดโควิดฟาบินโญโควิด ยังมีเคอร์ติสโจนอีกอ่ะแล้ววันต่อมาก็เจอติอาโกอาคันดาร่าอีก เฮนโดแม้ว่าไม่ติดโควิดแต่ป่วยเพราะฉะนั้นยวบเลยกลางในฝันผมฟาบินโญเฮนโดติอาโก ไปเลย แน่นอนแล้วสภาพที่เห็นมัน <laughs> ก็สู้เขาไม่ได้จริงๆนะฮะ อ่ะ ก็รับสภาพกันไปนะครับก็ทำเต็มที่แล้วนักเตะแต่ละคนก็เห็นก็เต็มที่แล้วนะอลิซงจะมีจังหวะผิดพลาดวืดวาดหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่โทษนะฮะเพราะว่าก็ช่วยเซฟไปหลายดอกเหมือนกันนะฮะ ได้1แต้มในการไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมโอเคละจบนี่คือรูปเกมมีแค่นี้ <laughs> เราคุยกันถึงดราม่าต่อนะฮะ คือวันนี้ที่จะคุยกันคือมันมีช็อตใบแดงกับใบแดงที่ควรได้แต่ไม่ได้ ช็อตล็อบโบ ไม่ขัดใจ เดี๋ยวคุณก็จะหาว่าเอ้ยจะมาพูดถึงทำไมเกมมันผ่านไปแล้ว แพ้แล้วผ่านหรือไม่ใช่ครับเราจะมาคุยกันว่ามาตรฐานอยู่ตรงไหนแล้วเราจะต้องมาเจอกับมาตรฐานแบบนี้ อีกนานแค่ไหนวะเนี่ยพรีเมียร์ลีกก็มี VAR แต่ว่าโอ้โหคือมาตรฐานของการตัดสินคือคนไปควบคุม VAR อีกทีเนี่ยนี่มันสำคัญนะ เราจะต้องเจอกันอย่างนี้อีกนานขนาดไหนเนาะเราจะต้องมันแฟนบอลจะต้องมาทะเลาะกันกับไอ้เรื่องดราม่าอย่างนี้อีกนานแค่ไหน ปวดหัว นะครับไอ้ช็อตร็อบโบไม่เคืองไม่ขัด นะฮะผิดจริง นี่ก็หวดแรงไปอารมณ์ฉุนเฉียวไงอาจจะสะสมรวมๆกันแล้วเพราะว่าเอเมอร์สัน รอยัลนี่ก็ป่วนทั้งเกม นะฮะแล้วก็มันมีช็อตหลายช็อตหลายเหตุการณ์เหลือเกินแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยจังหวะที่ร็อบโบยิงประตูใช่ไหมก้มลงไปเจอสตั๊ดเข้าไปคงจะ รวบรวมความหงุดหงิดมาแล้วก็ระบายใส่หัวตุ๊บ โอเคยอมรับเหลืองก็ได้แดงก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันร็อบโบเองก็ยอมรับนะฮะ ทีนี้มันย้อนกลับไปอ้าวและไอ้ต้นเกมในช่วงนาทีที่19 เปิดปุ่มยันมาเต็มๆเหมือนพุ่งเข้าหากัน ผมไปดูภาพสโลมาโอ้โหเหมือนกับ MV พระเอกนางเอกวิ่งเข้าหากัน จึ๊ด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  มันมีเวลามันมีพื้นที่วิ่งเข้าหากันมันเหมือนหนังโรมันที่ ดวลอาวุธกันขึ้นบนหลังม้าแล้วมีอาวุธยื่นเข้าหากันโอ้โห ทำไมมัน โหดเหี้ยมขนาดนั้นมันโหดไปนะครับเกมกับป๊อก ดึกแดงเดือดป๊อกบาร์ เปิดปุ่มใส่นบีเกต้า ปัง อันนั้น มันก็แค่จังหวะตามน้ำจังหวะติดพันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีเวลามีพื้นที่พุ่งเข้าหากันโอ้โห อ่ะเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับช็อตเนี้ย ป๊อกบายังโดนอาการแบบว่าเปิดแบบไม่ได้มีพลังไม่ได้มีการสไลด์หรือว่าโมเมนตัมเขาช่วยเลยอันนั้นโดนแต่อันนี้ไม่โดนเรามาดูกันเราจะมาคุยกันอีกทีนึงนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะ ไปหยิบคำพูดของมาร์ค แคทเทนเบิร์กมาอีกทีนึงนะฮะทำไมมาร์ค แคทเทนเบิร์กถึงคิดอย่างนั้นว่าจังหวะนี้ถ้าไม่ใช่ใบแดงก็ไม่รู้จะเรียกอะไรนะฮะ อ่ะ ผมจะลากขีดๆที่เขียนให้ดู ว่าทำไมมันเหมือน หนัง <laughs> MV เพลงรักที่ ทั้งคู่วิ่งเข้าหากันบวกกัน เนี่ยก่อนที่จะ จ่ายบอลคืนไปนี้ร็อบโบ นะฮะ เดี๋ยวเอาถนัดหน่อย นะครับพื้นที่ผมว่าน่าจะสัก20 หลานะถึงไหมนะฮะไกลอยู่แฮร์รี่เคนอยู่นี่ ร็อบโบอยู่นี่ ไกลอยู่นะ ส่งคืนจะให้เร็วให้สั้นให้ช้าไม่รู้นะครับแต่พื้นที่ระยะเนี่ยมันไกลอยู่ มันเกิดขึ้นได้ แล้วระหว่างที่ส่งคืนนะฮะนี่คือจังหวะ 50-50 ในสไตล์บอลอันนี้ถือว่า 50-50 นะฮะเพราะว่าบอลยังไม่ได้ไปอยู่ในครอบครองของใครบอลมันมาครึ่งทางแล้วแต่ละคนมาครึ่งทาง 50-50 ปะทะกันอันนี้สุดแล้วแต่เลยนะฮะ มันความดุเดือดความหนักหน่วงในพรีเมียร์ลีกมันสไตล์นี้อยู่แล้ว 50-50 ใส่กันไม่ยั้งนะครับแต่ทีนี้มาดูจังหวะนี้ครับ บอลมันถึงเท้า นะครับแฮร์รี่เคนวิ่งช้ากว่านิดนึงคือบอลมาถึง ล็อบโบขยับเข้าไปเร็ว บอลถึงเท้าแล้ว เอาง่ายๆใจคอเราเป็นนักฟุตบอลเนี่ย คือคิดว่าเราไม่ทันละแต่บอลถึงเท้าเพื่อนแล้ว แล้วเรายังใส่สุดอีกไหมอะ เอาด้วยความเป็นจริงเนี่ย <laughs> แต่ละคนลองไหนลองคอมเมนต์ดู คุณจะใส่สุดอีกไหมคุณจะ ไม่ยั้งเลยเหรอวะ นะดูใจคอไม่ยั้งเลย ถ้าเป็นผมผมจะสไลด์อาจจะสไลด์กวาดบอลเตะกวาดแต่นี่ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วอะ ปุ่มไง คิดยังไงอ่ะถึงจังหวะขาดแล้วปุ่มยังคาอยู่ยังยกอยู่ นะฮะหรืออะไรก็ได้เนี่ยจริงๆมันอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละฮะรู้ว่าจังหวะขาด ชักเท้ากลับ ให้เป็นท่อนขาหรืออะไรก็แล้วแต่สไลด์ไปมันก็จะเบาลงนะฮะ เนี่ยรู้เลยว่าอ่ะจังหวะขาดเหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะแต่ว่าบอลถึงแล้ว นี่ยังพุ่งอยู่ เท้า ไม่ใช่ว่า คือขนาดนี้ต้องคิดได้แล้วว่าควรจะเหยียดเปิดปุ่มไหม แต่สุดท้ายเปิดปุ่มเข้าไป โอ้โห นะฮะอันนี้คือมันโหดร้ายเกินนะครับแล้วดูจังหวะสไลด์ follow through นี่ เอาภาษากอล์ฟมาใช้เลย follow through จังหวะสไลด์จังหวะที่ปะทะวิ่งเข้ามา ปั้ง แล้วล็อบโบ โดดหลบฮะ นี่ถือว่ากระโดดนิดนึงนะฮะแต่ก็โดนเนี่ยโดนเต็มๆจังหวะยกหลบ ล็อบโบพุ่งข้ามมานี่ เคนสไลด์พรวดมานี่แล้วดูจังหวะมัน follow through จากจุดนี้ follow through มาอยู่ตรงนี้ มี2เมตรขึ้น มันต้องมีความเร็วขนาดไหน มันถึง follow ตามน้ำไปได้อีก2เมตร สไลด์ไปขนาดนี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันต้องมีความแรงเป็นพิเศษเพราะฉะนั้น ไม่ต้องสงสัยเลย รอดไปได้ยังไงนะฮะนี่ <laughs> คือข้อสงสัยเมื่อคืนผมโพสต์ Facebook ตอนดึกเลย โอ้โห นะครับนี่คือจะว่าไปว่าโอเค ได้รับการปกป้องจาก FA จากอะไรก็แล้วแต่กัปตันทีมชาติอังกฤษนู่นนี่นั่น มันได้รับการปกป้องว่าโอเคกองหน้าถูกกองหลังลุมอัดลุมถึง ทำฟาวล์แรงๆควรได้รับการปกป้องใช่แต่ไม่ใช่ได้รับการปกป้องเพราะว่าทำผิดแล้วปกป้อง ใบแดงก็ได้ไม่ได้น่าเกลียดมันได้นะ ผมดูฟังผู้สันทัดกรณีคุยกันแล้วเขาก็พูดเหมือนกันว่า ควรแดง แต่ผมเห็นสัมภาษณ์หลังเกมแต่ผมไม่แน่ใจว่าเคนพูดจริงหรือเปล่าบอกว่าผม แฟร์ไม่ควรได้รับแม้กระทั่งใบเหลืองหรือใบแดง นะฮะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับใครได้ยินมายังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วย นะครับนี่คือจังหวะปะทะ สงสัยคือจังหวะ follow through เนี่ยมาอีก2เมตรแสดงมันมีความแรงมากถ้า วันนั้นแล้วเกิดล็อบโบ ไม่ได้เห็นอยู่ข้างหน้า หันลี่หันขวางหันกลับมา ป๊อก มันก็จะกลายเป็นไปอยู่เป็นเพื่อนของ ฮาวิเอเลียตเลย สยดสยองแน่นอนมันจะเป็นภาพที่สยดสยองนะฮะอ่ะ นี่คือเหตุการณ์แล้วดูดิดูช็อตนี้ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ สตั๊ดใครๆก็รู้สมัยนี้คมมาก นะฮะ ไม่ได้มาพูดเรื่องที่มันผ่านไปแล้วนะแต่ว่าเราควรคุยกันนะครับแล้วเราก็จะต้อง เราต้องมาเจอกันอย่างนี้อีกนานขนาดไหนนะครับแล้วเรื่องนี้พูดกันไม่จบแฟน2ทีมก็ทะเลาะกันวันยังค่ำไม่ว่าจะเป็นทีมไหน นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่มีแฟนทีมไหนหรอกที่จะมาบอกว่าโอเคยอมรับว่าเฮ้ยมึง มันแรงไปจริงๆมันผิดไปจริงๆไม่อะอารมณ์ก็ต้องเข้าข้างทีมตัวเองบอกว่าโอ้โห ก็ไม่ได้ถึงขนาดเจ็บหนักอะไรเลยก็กระโดดหลบนี่แต่ไม่นึกถึงว่ามันพุ่งเข้ามาอย่างเงี้ย ต่อหน้าต่อตาพุ่งมาให้เห็นเลยเนี่ย จิตใจมันทำด้วยอะไรนะสำหรับความคิดเอาถ้าเป็นคนกลางๆนะมองลักษณะเนี้ยโหดไหมผมว่ามันโหดเกินนะฮะโอเค นะครับ ก่อนที่จะมาช็อตอื่นกลับไปดูที่มาร์คแคทเทเบิร์กนิดหนึ่ง มาร์คแคทเทเบิร์กครับ เขาก็ได้พูดผ่านสื่อเลยนะฮะ เรื่องเกี่ยวกับช็อตเนี้ย แล้วก็พูดถึงตาม กรณีของการตัดสินของกรรมการนะฮะพอล เทอร์นีนะฮะแล้วก็คริส คราวนาชซึ่งเป็นกับกรรมการใน VAR ด้วยว่าสองคนนี้ทำงานอะไรกันนะฮะ มาร์ค แคทเทเบิร์กครับเขาบอกว่าถ้าการพุ่งเสียบ แบบเนี้ย นะฮะใส่แอนดี้โรเบิร์ตสันไม่ใช่ใบแดงผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร นะครับมาร์ค แคทเทเบิร์กว่าไว้อย่างนั้น นะดึงคำพูดเข้ามาเลยนี่ฮะ ลองเอาไปแปลกันเองได้เลยนะฮะ นะถ้าการพุ่งเสียบใส่แอนดี้โรเบิร์ตสันไม่ใช่ใบแดงผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ก็พูดง่ายๆเป็นภาษาไทยสำนวนไทยๆก็บอกว่าถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ใบแดงก็ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วนะฮะการเข้าสกัดมันอยู่สูงขึ้นไปเหนือข้อเท้า คุณเห็นเลยปุ่มสตาร์ทแต่ตอนนี้มันสายไปแล้วมันถึงตัวแล้ว มันไม่ได้ดูดีเลยนะครับไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ตาม นะแอนดี้เห็นอันตรายที่มาจากแฮร์รี่เคนเขารู้ดีว่าขาของเขาอยู่กับพื้นหรือไม่มีโอกาสที่เขาจะดึงขาขึ้นมาจากพื้นสนามเขากระโดดให้พ้นทางโรเบิร์ตสันหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บร้ายแรงเคนกระโดดเสียบเขาแต่ผู้ตัดสินพอลเทนี่ให้แค่ใบเหลืองและ VAR คริส คราวนาช ตัดสินว่าโอเคชัดเจนเคลียร์ไม่มีข้อผิดพลาด ถ้าเป็นผมผมจะให้ใบแดงเคน มาร์ค แคทเทเบิร์กว่าไว้ นะฮะ และก็ช็อตที่ ร็อบโบไปหวดใส่ เอเมอร์สัน รอยัลเนี่ย มาร์ค แคทเทเบิร์กยังบอกว่าไม่เห็นด้วยกับใบแดงนะฮะ มันเป็นเกมที่ดูเดือดนะฮะก็เป็นธรรมดาครับที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเต็มไปด้วยการเข้าสกัดที่ดูเดือดรุนแรงทั้งเกมนี่คือการเข้าสกัดที่โรเบิร์ตสันหัวร้อน ใส่รอยัล มันควรคู่กับใบแดงหรือนะฮะเช่นเดียวกับก่อนนั้นกรณีของเคนการขาดการวินิจฉัยของ VAR ซึ่งในช่วงต้นเกมมันยิ่งแย่กว่าอีก มาตรฐานมันอยู่ตรงไหน แคทเทเบิร์กกล่าวไว้ และอีกนิดนึงนะฮะแคทเทเบิร์กพูดถึง ช็อตที่ ดิโอโกโจตาโดนกระแทกข้างหลังโดยเอเมอร์สันรอยัล แคทเทเบิร์กบอกว่าจังหวะเนี้ยสมควรได้จุดโทษ จากจังหวะโจต้าถูกทำฟาวล์โดยเอเมอร์สัน จากการกระแทกด้านหลังโดยที่ไม่ได้โดนบอลเลย นะฮะ แต่เขาบอกว่าแต่ช็อตเนี้ยมองยังไงก็ไม่ใช่ใบแดงเพราะว่าเขาไม่ใช่ตัวสุดท้าย นะฮะ สุดง่ายๆเลยไม่ว่าสเปอร์จะเหลือ10คนหรือไม่ก็ตามแต่ลิเวอร์พูลณจุดนี้ควรได้จุดโทษอันนี้ชัดเจน นะครับกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จังหวะที่หลุดมานะครับโจต้าเตรียมง้างแล้ว เอเมอร์สันวิ่ง ใช้ส่วนหนาของลำตัวกระแทกจากด้านหลัง คือโจต้าบังนิดหนึ่งกระแทกแล้วก็มีแขนนิดหนึ่งแต่ เป็นการวิ่งชนด้วยความแรง ปั้งผมสังเกตดูภาพต่อเนื่องแบบวิดีโอนะกระแทกปั๊บหัวทิ่ม มีความแรง เข้าด้านหลัง นะครับไม่รู้ดิ มาร์ค แคทเทเบิร์กบอกว่าจังหวะนี้ไม่โดนบอลเลยเข้าข้างหลัง tackle ด้วยความรุนแรง นะครับแต่ เป็นจุดโทษครับแต่ไม่เกี่ยวกับใบแดงนะเพราะว่ายังมีตัวสุดท้ายอยู่นะครับ ดูเนี่ยจังหวะกระแทกด้วยความแรงมันมีความกระแทกจนกระทั่งปลิวไปเรียกว่าหน้าคว่ำไป ด้วยความแรง เช่นเดียวกันย้อนกลับมาที่เป็นประเด็นคล้ายกันกรณีของเดลี่อาลีหลุดเข้าไปแล้วเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เหมือนดัน หลัง แต่บางคนใช้บอกแปะ บางคนใช้ผลักสุดแล้วแต่ ลักษณะมันต่างกัน อันนี้ tackle อัดเข้าไปด้วยส่วนหนาของลำตัวมันมีโมเมนตัมความแรงมีอยู่แล้วน้ำหนักตัว tackle ร่วงทั้งยืน หน้าคว่ำ แต่ขณะนี้แปะ พอแปะปั๊บ มันก็เกิดการ ล้มลงไปจะเรียกทิ้งตัวหรือเปล่าสุดแล้วแต่ แต่การแปะอย่างนี้ ถามว่ามีน้ำหนักไหมไม่ถึงกับทำให้หน้าคว่ำเหมือนอย่างโจต้า แต่แปะ ถามได้เดเล่อาลีรู้สึกตัวไหมผมว่าเดเล่อาลีรู้สึกตัว เขาจึงทิ้งตัว นะครับเพราะฉะนั้นแตะปั๊บหลุด คือมันเป็นจริงๆแล้วก็ไม่ควรใช้มือแตะแล้ว ป้องกันไว้ก่อนเลยเพราะเดี๋ยวจะเจอปัญหาผิดพลาดแต่ถ้าเกิดการ เข้าด้านข้าง tackle ใช้ไหล่ดันอะไรงัดกันด้วยไหล่ด้วย อย่างอะไรอย่างเงี้ย โอเคแต่ทีนี้มันไม่ทันเพราะฉะนั้นการเข้าข้างหลังต่างกันเลยนะฮะ แปะ ไปดูภาพช้า <laughs> ไปดูภาพวิดีโอแปะนิดนึง แล้ว ล้ม นะครับอันนี้ก็ถือศัพท์สมัยใหม่สมัยฟุตบอลสมัยนี้เขาเรียกว่าอะไร soft penalty ไหม นะแล้วแต่ดุลพินิจเลยนะครับแต่ดุลพินิจกรรมการพอเทนี่ไม่ให้ เช่นเดียวกันดุลพินิจพอเทนี่ ก็ไม่ให้ช็อตนี้เหมือนกันแต่ช็อตนี้นี่ หน้าคว่ำด้วยความแรงเข้าข้างหลังและไม่โดนบอล นะครับสองกรณีนี้คล้ายกันแต่ต่างกันที่ความแรง แล้วก็ความก็อะไรตั้งใจที่จะ tackle นะครับแต่อันนี้แค่เริ่มแปะยังไม่ทันทำอะไรล้มนะฮะแล้วแต่มุมมองกรรมการจะว่ากันไปศัพท์ภาษาสมัยใหม่อย่างที่บอกอะ soft penalty เริ่มมีการพูดคุยกันถึงเรื่องกรณีนี้นะครับกับเคสนี้ แต่ไม่รู้กรรมการอยู่ตรงนั้นกรรมการไม่ว่าอะไรนะครับไอ้เรื่องจุดโทษเป็นจุดโทษเนี่ยเถียงกันให้ตายปวดหัวนะฮะปวดหัวมาก ช่างมันเถอะนะครับแต่ผมเคืองจังหวะ เข้าบอลอันตราย มีโอกาสทำให้เพื่อน ร่วมอาชีพถึงกับแข้งขาหักได้ของแฮร์รี่เคนเนี่ยผมว่าช็อตนี้ควรซีเรียสเรื่องแบบนี้กันดีกว่า เพราะหนึ่ง ถ้านักเตะคนใดคนหนึ่งเจ็บ อนาคตเขาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า มันจะยังมีอยู่ไหม โอเคแพทย์สมัยใหม่มันสามารถทำให้นักเตะที่ขาหัก กลับมาเล่นได้อีกก็ตามแต่อย่างน้อยๆเขาเสียเวลาเป็นปี แล้วบางคนเสียเวลาเป็นปีเนี่ย อ่ะโอเคเขายังมีค่าเหนื่อยอยู่แต่ว่าเบี้ยเลี้ยงซ้อม โบนัสอะไรต่างๆที่เขาได้ลง ใช่ไหมบางทีเขามี option อ่ะลงไม่เสียประตูได้โบนัสทำประตูได้โบนัส assist ได้โบนัสหายไปหมดเลยเหลือแต่เบี้ยเลี้ยงซ้อมเอ้ยไม่ใช่เหลือแต่ค่าเหนื่อย อะไรอย่างเงี้ย แล้วอนาคตเขากลับมาถ้าเกิดเขาเล่นไม่เหมือนเดิมจบนะ เราควรใส่ใจกับเรื่องการเข้าบอลที่แบบบ้าคลั่งที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมเพื่อนไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมอาชีพต้องเสียอนาคตแบบนี้กันดีกว่า แต่พูดไปก็เป็นการแสดง ความรู้สึกนะที่มีต่อ กรณีนี้ ถึงแม้จะคำพูดของผมจะไม่ได้ช่วยอะไรก็ตามนะฮะแต่เราก็คุยกันว่าเอ๊ะ สักวันหนึ่งมันต้องสะท้อนไปถึง การ จัดการแก้ไขเมื่อไหร่อังกฤษหรือพรีเมียร์ลีกเนี่ยหรือ FA จะทำให้ ไอ้เรื่องนี้มันโปร่งใสสักทีมี VAR ก็ดีนะ AVAR ก็ สุดท้ายมัน คนที่ตัดสินคนที่คุม VAR อยู่มันก็เป็นคนที่มันไม่ได้คุณภาพเป็นคนที่ด้อยคุณภาพอยู่ดี มันก็เลยวุ่นวายอยู่ดี นะครับ ปัญหามันเยอะดราม่ามันเยอะพูดไปพูดมาก็ทะเลาะกันเปล่าๆนะฮะ เราก็อยากดูบอลที่มันแฟร์ๆบางที ถ้ามันปรามกันได้ไอ้ลักษณะแบบเนี้ยจบไปสักทีเหอะ นี่มันยุคสมัยพี่เจิด <laughs> ไอ้สไลด์เปิดปุ่มเนี่ยมันควรจะจบไปตั้งแต่สมัย ยุคก่อน 2010 2020 จบไปเลยนะฮะทศวรรษนี้คุณไม่มีอีกแล้วฮะไอ้จังหวะเปิดปุ่มสไลด์แบบนี้เข้าไปอ่ะนะฮะดีหน่อยยุคนี้ไม่มีสไลด์2ขาเปิดปุ่มเหมือนสมัยก่อนนะครับแค่นี้มันก็โหดร้ายพอแล้วเมื่อไหร่จะจบสิ้นไอ้สไตล์บอลแบบนี้มันควรจะต้องถูกสาปพิสูญพันธุ์ไปสักทีนะฮะอันนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่โอเคเลยกับการเล่นบอลหนักไปเพื่ออะไร นะฮะหรือหนักแบบ เห็นกับ คู่ต่อสู้บ้างว่าไอ้นี่คือเนื้อหนังนะเว้ย นะฮะจะเตะจะอะไรจะกระโดดใส่ จะ tackle ด้วยความรุนแรงมึงต้องดูด้วยนี่มันเนื้อหนังคนแข้งขาคนว่าเขาอยู่ในลักษณะแบบบิดเบี้ยวงออะไรหรือเปล่า ป๊อกลงไปมันจะหักมันจะบิดไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับอ่ะโอเค ว่าผมไปเมื่อคืนแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหเห็นแล้วมันรู้สึกว่ามันต้องคุยกันนะมันต้องหาคนคุยด้วย <laughs> นะครับ อ่ะ นะฮะก็เรียบร้อยไปวันนี้ก็คุยกันนะฮะมาร์ค คัตเทเบิร์กเองก็ยังบอกว่า ไม่น่า นะครับ ไม่น่าที่จะเกิดอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้นะมีคนคุม VAR ก็จริงแต่ว่าบางครั้งผู้ช่วยไม่ใช่ผู้ช่วยดิคนที่ดู VAR อยู่การสั่งให้ VAR ส่งสัญญาณไปบอกกับกรรมการในสนามเนี่ยบางทีมันแบบ มันไม่ได้ทำหน้าที่แบบแฟร์เขาเรียกว่าแบบ เท่าเทียมอะ แล้วก็ ยุติธรรมอะนะฮะบางจังหวะ อย่างฮะเอาย้อนกลับไปจังหวะเนี้ยไม่มีเรียกดู VAR เลย ถ้าดูสักนิดหนึ่งคุณจะเห็นเลยนะไอ้ช็อตเนี้ย อ่ะโอเคนี่คือขีดเขียนแบบปลดปล่อยอารมณ์ <laughs> สามสไตล์ของผมนะฮะ อ่ะไม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ นะ ลิเวอร์พูลเองก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับด้วยสภาพความพร้อมของทีมที่เรียกว่าโอ้โห เหลืออยู่เท่านี้นะฮะแล้วเราก็ไม่รู้สถานการณ์ของโควิดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ละทีมจะได้รับผลกระทบไปอีกนานขนาดไหนมันอาจจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีกนะครับมันจะมีแมตช์ที่เลื่อนออกไปอีกเยอะแยะมากมายขนาดไหนก็ไม่รู้ได้นะฮะเอาตอนนี้ อย่าว่าแต่เขาเลยนะฮะพวกเราดีกว่าเมืองไทยครับ ตอนนี้โอไมครอนก็เข้ามากัน ติดเชื้อกันพอสมควรแล้วนะฮะแล้วก็ติดกันในประเทศกันบ้างแล้วด้วยนะครับดูแลตัวเองกันดีๆนะผมเองก็เพิ่งบูสต์เข็ม3มานะครับ จำได้พูดขำๆเลยว่า ผู้ใหญ่บางท่านเคยบอกไว้ว่า ไม่นานครับคนไทยจะมีวัคซีนเต็มแขน <laughs> ผมก็กลายเป็นกลับมานั่งนึกผมขำอ่ะ จริงๆผมก็กล่าวคิดว่าวัคซีนมาเราคงฉีดสักเข็มหนึ่ง ปีหนึ่ง2 เข็มอย่างเงี้ยนะคงเท่านั้นแหละ 3-4 เดือนนี้ผมเข็มที่3แล้วนะ ปีหน้าเนี่ยผมว่ามีโอกาสจะเข็มที่4ด้วย นะฮะจริงยังคำว่าจริงว่าต่อไปคนไทยจะมีวัคซีนเต็มแขน ผมเข้าใจคนพูดนะคือหมายความว่าจะมีวัคซีนให้ได้ เลือกใช้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนเต็มที่เหมือนตอนเมื่อก่อนเราจะขาดแคลนนะวัคซีนจะยังไม่เยอะไม่สามารถเลือกอะไรได้แต่ตอนนี้โอ้โหแบรนด์ดีๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้อง <laughs> ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องฉีดเยอะถึงขนาดนี้แล้วคุณต้องฉีดต่อไปเพราะว่าวัคซีนมันก็มีพัฒนาการไม่ใช่เชื้อโรคมันก็มีพัฒนาการของมันพัฒนาการกลายพันธุ์มันไปเรื่อยเราก็ต้องฉีดไปเรื่อยๆนะฮะ ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ ผมเองเนี่ยเข็ม3เป็นโมเดอร์นาซึ่งจองไว้ตั้งแต่กลางปีเพิ่งได้ นะครับ เชื่อไหม จองโมเดอร์นาไว้เนี่ยเสียตังค์ไปเนี่ยอ่ะก็เลยเสียดายต้องฉีดเองเพราะว่า ขายต่อใครไม่ได้ จริงๆผมอยากจะไป มีหลายตัวให้เลือกอะนะฮะแล้วทีนี้พอเวลาขายใครเขาไม่เอาเพราะว่าฉีดฟรี ใครจะมาเอาเสียตังค์ <laughs> อ่ะก็มีโอกาสได้ลองนะครับดูแลตัวเองด้วยฮะแล้วถ้าเป็นไปได้นะถ้าอยู่ในข่ายที่สามารถ boost ได้ boost กันนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้เราไม่ไว้ใจกับ ไอ้เชื้อโรคกลายพันธุ์เลยนะฮะอ้าวคุยเรื่องบอลตบท้ายก็เป็นห่วงสุขภาพซะนะรักทุกคนนะครับเจอกันสำหรับคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสำหรับคอบอลเอ็กซ์ครับไปก่อน สวัสดีครับ